เอาเรื่องอะไร
เรื่องครมนี่แหละว่าได้ยินมีท่านนายกส่งสัญญาณหรือยังคะเพราะว่าเห็นมีข่าวถึงขั้นปรับเปลี่ยนกระทรวงอะค่ะ
ไม่มีเลยครับ ก็ยังไม่ได้รับสัญญาณใดๆนะครับ ในส่วนของครม.ที่เป็นอยู่ก็ทุกคนก็ทำงานเต็มที่นะครับ ซึ่งตรงเรื่องการปรับครม.เนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ส่วนจะพิจารณาอย่างไร เชื่อว่าเอาความเหมาะสมของการบริหารจัดการรัฐในการขับเคลื่อนประเทศเป็นหลักนะครับ ตอนนี้เราก็มีปัญหารุมเร้าหลายอย่าง ท่านก็คงพิจารณาอย่างรอบคอบเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ในส่วนของครม.เองเนี่ยสองอย่างหนึ่งนะครับยังไม่ได้รับสัญญาณใดๆนะครับสองคือไม่ไม่ทราบว่าท่านได้พิจารณาแล้วหรือไม่อย่างไรด้วยซ้ำครับ
แต่ตอนนี้มันมีกระแสถึงขั้นปรับเปลี่ยนกระทรวงแล้วก็มีการแย่งแย่งกระทรวงยึดกระทรวงมหาดไทยกลับมาทำ
ไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกครับ อันนั้นเป็น
มันเป็นรอยร้าวอะไรไหมคะพี่
ในในมุมของครม.ฟังกันดูแล้วพบปะกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ท่านอนุทินเองผมก็เจอวันประชุมครม.ก็ได้ได้ทักทายกัน ไม่มีความขัดแย้งใดๆ ไม่มีเรื่องประเด็นการสลับปรับเปลี่ยนอะไรมาพูดคุยกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจว่าสื่ออาจจะไปได้ยินได้ฟังมานะครับ แต่ไม่เราไม่รู้ว่าข้อสรุปสุดท้ายจะเป็นเช่นไรอยู่ดี
เพราะว่ารายงานข่าวนี้ชัดถึงขั้นอ่าแล้วอนุเปลี่ยนคุณอนุทิน
เปลี่ยนกระทรวง
รายงานข่าวก็คือรายงานข่าวก็คือรายงานข่าวนะครับ
ต้องโยกมาอยู่ กระทรวงศึกษา
เพราะว่าใครเป็นคนให้ข่าว มันก็ใช้คำว่าแหล่งข่าวเราก็ยังไม่เห็นตัว เพราะฉะนั้นมันยืนยันไม่ได้ครับ
ค่ะมั่นใจใช่ไหมคะว่าปรับปรับครม.ครั้งนี้จะไม่ทำให้เกิดรอยร้าวในรัฐบาลนะคะ
มันมี
ไม่มีครับ ทำงานกันราบรื่นอยู่แล้วนะครับ เราก็พยายามทุกคนก็เป้าหมายเดียวกัน การมาร่วมรัฐบาลกันในเป้าหมายหลักยึดเดียวกันก็คือประชาชนในการขับเคลื่อนประเทศเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยอย่างผมเองส่วนตัวนะ ผมอยู่ตรงไหนผมก็ทำหน้าที่นะครับให้ดีที่สุดนะครับ มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นประเด็นข้อขัดแย้งใดๆ
มองว่าเป้าประสงค์ของคนปล่อยข่าวตามที่มีรายงานโผครมที่ปรับใหม่เมื่อวานนี้มีมีอย่างไรบ้างครับเขามีประสงค์อะไร
ผมมองว่าคนที่ให้ข่าวมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหรือกลุ่มเดียวหรือคนเดียวก็ก็เห็นอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าตามข่าวเนี่ยมีปรับครม.ไปสิบกว่ารอบแล้วนะครับ นะครับ ก็
เขาอยากได้เป็นรัฐมนตรีไหมครับ
ใช้ ก็เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องการขับเคลื่อนส่วนส่วนบุคคลนะครับ อาจจะมองว่าท่านแต่ละท่านอาจจะมีความสามารถหรือความเหมาะสมตรงไหนก็อาจจะคิดกันได้ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีก็ต้องให้เวลาท่านในการพิจารณาอย่างเหมาะสมที่สุดนะครับส่วนเรื่องเรื่องไอ้รายชื่อที่ออกมาเนี่ยสุดท้ายสื่อก็ถูกครับ เพราะว่ามีสิบกว่าโผเนี่ยผมว่าก็ต้องถูกสักอันนะ
เหมือนถูกหวย
นะครับ
เห็นมีชื่อ
เรื่อง
ผมครับ
อาจารย์นฤมลอยู่ในช่วยคลังด้วยอันนี้พี่มองไง
อันนี้ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบเลยครับ ท่านท่าน
มันกระทบตำแหน่งพี่ไหมหรือพี่ไปเป็นว่าการ
ไม่ครับไม่อย่าไปไม่มีไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่ยังไม่มีข่าวไม่มีอะไรใดๆเลยครับ ครับผม
รัฐมนตรีครับเรื่องพรบ Entertainment Complex ครับตอนนี้ดูเหมือนว่าพอรัฐบาลผ่านมาแล้วนะครับ มาถึงตอนเนี้ย
อืม
สังคมวิจารณ์หนักขึ้นกว่าเดิมอีก ครับท่านไอตอนนี้เราจะต้องชี้แจงยังไงบ้าง
จริงเหรอ ทำไมทำไมไปฟังข่าวอย่างนั้นมาผมมองว่าตอนนี้ การพูดคุยเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับอาจจะมุมมองต่างจากสื่อบางท่านนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสังคมก็เริ่มเห็นภาพขึ้นมากขึ้นชัดขึ้นแล้วว่ามันคืออะไรมันไม่ใช่เรื่องของ บ่อนการพนันแต่มันคือการลงทุนขนาดใหญ่นะครับ หน้าที่ในการทำความเข้าใจส่วนหนึ่งก็เป็นของรัฐบาลตอนนี้สังคมเองก็เริ่มมีเวทีได้ยินว่าวันนี้ก็มีเวทีของภาคเอกชนที่เขาทำกันเอง นะครับซึ่งก็เป็นเวทีที่เชิญ หลายๆฝ่ายเข้าไปนั่งพูดคุยกันซึ่งกระบวนการในการพูดคุยเนี่ยมันจะทำให้มันตกผลึกนะครับรัฐบาลเองหลังจากรับฟังแล้วเนี่ยเมื่อวานก็มีการแถลงข่าววันนี้ก็มาพูดคุยกับทาง ทางกรรมาธิการของวุฒิสภานะครับมาเนี่ยอย่างแรกก็คือชี้แจงในส่วนของเราว่าเรามีมุมมองอย่างไรส่วนที่สองคือแน่นอนเรารับฟังนะครับประเด็นใดที่เป็นข้อห่วงใยถ้ามันสามารถที่จะปรับจูนกันได้จริงๆกลไกสภาในหน้าที่ของสภาในการพิจารณากฎหมายคือเรื่องนี้อยู่แล้วคือการรับฟังความเห็นที่มันรอบด้านเพื่อที่จะ เบลนในตัวกฎหมายเนี่ยไปเขย่าไปปรับให้มันอยู่ในจุดที่ ทุกๆส่วนในสังคมสามารถรับได้และเดินหน้าได้ ก็มันเป็นหน้าที่ของสภาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนที่มันจะเกิดขึ้นเราก็พร้อมรับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดถอด คาสิโนเพราะรายได้ทั้งหมดมันไม่ได้เกิดจากคาสิโน
ถูก
ฉะนั้น จะถ้าเราถอดคาสิโนออกไป รายได้มันก็น่าจะได้อยู่อะตรงนี้มันความเป็นไปได้ในการที่จะถอดคาสิโนออกไปได้
อันนี้มันเป็นมันเป็นโมเดลทางธุรกิจซึ่งมันไม่ใช่เราเป็นคนคิดมา มันเป็นโมเดลทางธุรกิจที่ต่างประเทศเขาก็ใช้วันนี้การแข่งขันในเรื่องของของการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันแข่งขันกันสูงมากประเทศในภูมิภาคอาเซียนของเรามีเกือบทุกประเทศ ประเทศในญี่ปุ่นก็ขึ้นแล้ว ยู เอ อี ที่ดูไบก็ขึ้นแล้วกำลังจะขึ้นแห่งที่สองนะครับญี่ปุ่นมา license หนึ่งกำลัง apply license ที่สองเหมือนกันนะครับถามว่าการแข่งขันที่มันสูงขึ้นประเภทนี้เนี่ย เราจะอยู่เฉยๆแล้วก็โดนส่วนแบ่ง ด้านการตลาดของในตลาดของภาคการท่องเที่ยวเราถูกซับออกไปเรื่อยๆถูกดูดออกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เราก็มีความจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างภาคการท่องเที่ยวสร้าง man-made destination ขึ้นมานะครับส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะอย่างนี้ตัดในเรื่องของคาสิโนออกได้ไหมไอ้ธุรกิจแบบนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า ผมยกตัวอย่างอาจจะเห็นภาพชัดเราอยากได้คอนเสิร์ตระดับโลกเราอยากได้สถานที่จัด เอ่อ venue ที่มันสามารถรองรับกิจกรรมระดับโลกได้เราก็บอกเราอยากได้ indoor stadium ใช่ไหมครับแล้วถามบอกว่าการลงทุนลักษณะ indoor stadium เนี่ย หลายๆหมื่นล้าน สามหมื่น ห้าหมื่นล้าน เจ็ดหมื่นที่นั่งนะครับเป็นปิด indoor เนี่ยถามว่านักลงทุนที่ไหนลงทุนแล้วมันจะคืนทุน มันไม่คืนทุนเอายกตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดเราก็บอกเราอยากได้สวนสนุกระดับโลกนี่กำลังประประสานนัดหมายเข้ามาแล้วว่าอาจจะมีการมาพบพูดคุยกันนะครับถามว่าไอ้สวนสนุกระดับโลกเนี่ย ดิสนีย์ Universal ทำไมเขาไม่มาเมืองไทยมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว มันมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยที่มันเป็นปัจจัยเสี่ยงของการลงทุนนะครับ เรื่องภูมิอากาศเรื่องอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าบอกให้เขามาลงทุนเพียวๆเนี่ยสุดท้ายเขาก็ครั้งก่อนที่จะมาเกือบมาเมืองไทย สุดท้ายก็ไปที่ฮ่องกง นะครับ เพราะการตัดสินใจในการลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องดูองค์ประกอบต่างๆ ที่มันประกอบกันเข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี Entertainment Complex เข้ามาเป็นการยืนยันให้กับผู้ลงทุนอย่างหนึ่งว่า สุดท้ายมันมีฐานประชากรฐานนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา อยู่ในอยู่ในพื้นที่ เขาก็จะเกิดความเชื่อมั่นว่าการลงทุนประเภทนี้สามารถเดินหน้าได้และสามารถประสบความสำเร็จได้จริงนะครับ มันเป็นเรื่องทางธุรกิจ
อย่างท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์เองก็ให้ความเห็นมาเมื่อสักครู่ว่าอย่างโมเดลของดิสนีย์แลนด์หรือ Universal ก็น่าจะเป็นทางออกทางเลือกหนึ่งที่เราเอามาใช้ เพื่อการตัดคาสิโนออก มันน่าจะทำรายได้ได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
ทำไมไม่หยิบยกโมเดลนั้น
อันนั้นก็คิดง่ายแต่ว่าทำไมสมัยจริงๆท่านก็ผ่านการช่วงท่านก็ ไม่ใช่ขอโทษ ดิสนีย์ตอนนั้นน่าจะก่อนหน้า นะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็เคยมีการพูดคุยนะครับว่าอยากจะเอาเข้ามาในเมืองไทย แต่สุดท้ายเวลาเขาเขามีตัวเลือกทั่วโลกนะครับเขามีตัวเลือกทั่วโลกทั่วโลกว่าเขาจะไปได้ สุดท้ายณวันนั้นเนี่ยเขาไปเลือกลงทุนที่ฮ่องกงผมจำได้นะครับ ไม่มาที่ประเทศไทย นะครับ สาเหตุก็องค์ประกอบหลายอย่างอย่างหนึ่งก็เพราะว่าองค์ประกอบในเรื่องของความคุ้มค่าทางธุรกิจ
ที่มองว่าด้วยเหตุผลเพราะ คาสิโน
มันมีความเสี่ยง นะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้มา หากเราจะดึงเข้ามาในวันนี้เป็นองค์ประกอบหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า Entertainment Complex มันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้จริงก็แค่นั้น
ตอนตอนนี้เหลืออีกหนึ่งเดือนนะครับ ที่จะเปิดสมัยประชุมสภาเดินหน้าทำความเข้าใจไปถึงไหนแล้ว โดยโดยเฉพาะพรรคพรรคร่วมที่อาจจะค่อนข้างค้านอย่างภูมิใจไทยอะครับ
ทันไหมคะพี่
ไม่ยังไม่ได้ยินครับมันมันเป็นความเห็นของสมาชิกอย่างแรกนะครับสองก็คือเอ่อในคณะรัฐมนตรีเองเนี่ย เอ่อหัวหน้าพรรคก็อยู่ครบนะครับทางผู้บริหารก็อยู่หลายท่านแล้วก็เป็นการส่งกฎหมายมาโดยคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเอ่อทาง พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยให้ความเห็นชอบมาแล้วนะครับส่วนในรายละเอียดเนี่ยแน่นอนมันเป็นเรื่องปกติ นะครับไม่มีกฎหมายฉบับไหนหรือไม่มีความเห็นเรื่องใดที่ทุกคนจะเป็นเขาเรียกว่า unanimous ก็คือเห็นตรงกันไปหมดทุกเรื่องเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็รวมพรรคกันไปแล้วนะครับวันนี้มันมีความเห็นแตกต่างก็เป็นเรื่องปกติในรายละเอียดซึ่งตรงนั้นมันเป็นขั้นตอนของสภาซึ่งจะต้องไปแก้กันก็ไปว่ากัน
เชื่อว่าเคลียร์ได้ไหมพี่
ได้สิครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ต้องเคลียร์ด้วยครับผมเชื่อว่าก็ทุกฝ่ายก็เข้าใจตรงกันอยู่แล้ว
กฎหมายฉบับนี้จะผ่านในทันรัฐบาลนี้ไหมครับ
แล้วถ้า
เอ่ออันนี้เป็นโจทย์ที่ผมพยายามทำให้ได้เพราะว่าในข้อเท็จจริงคือถ้ากฎหมายมันไม่เสร็จ มันต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์เมื่อรัฐสภาชุดถัดไปเริ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราต้องการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนหากเราต้องการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับการลงทุนทุกๆประเภทในในประเทศนะดึงดูด เอฟ ดี ไอ เนี่ยไอการที่เราเดินหน้ากฎหมายสำคัญแล้วทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างจับต้องได้จริงคือมันสามารถจับต้องได้เนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญเราก็พยายามทำกฎหมายมีเวลาสองปีผมเชื่อมั่นว่า มีเวลาเพียงพอที่จะทำความเข้าใจแล้วพูดคุยแล้วก็แก้ไขให้มันเหมาะสม
คิดว่าในการชี้แจงในวันนี้ของวุฒิสภาวุฒิสภาจะเห็นมุมมองของรัฐบาลมากขึ้นไหมครับเพราะว่าน่าจะเป็นหลายคนก็กังวลว่าจะ